สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับของเคน้อยฟาร์มชาแนลนะครับมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ เราสองคนนะครับเหมือนเดิมเนาะในตุ้มกับหนุ่มพีทเนาะวันนี้เปิดภาพด้วยมาดูกระหล่ำสวยๆน่ารักตรงนี้นะครับผู้หลุดรอดจากฝน <laughs> ก็ดีได้ผลเหมือนกันนะครับถ้าเรา คือก็เสียหายเยอะแหละก่อนหน้านี้นะนี่ เห็นไปไกลๆโน้นนะครับทางโน้นก็จะนั่นน้ำหน่อยแต่ทางนี้ก็ทางโน้นน่ะแช่น้ำนะครับแต่ทางนี้คือพ้นน้ำเขาจะงามอย่างนี้เลยเพื่อน ถามว่าวันนี้นะครับเรามาคุยเรื่องอะไรนะครับโน่นไปทางโน้นเลยนะครับ เป็นถั่วลันเตา The Series EP 2นะครับภาคต่อเนาะภาคต่อวันนี้เราก็เริ่มเอาถั่วลันเตามาลงแล้วล่ะหลังจากที่ใครได้ติดตามถั่วลันเตา The Series ภาค 1 หรือว่า episode 1นะครับ EP 1 ไปแล้ววันนี้ EP 2 ก็ต่อเนื่องเลยก็คือเริ่มจากการที่เอาถั่วลันเตาลงนะครับแล้วก็เราจะทำคลิปนี้ ยาวไปต่อเนื่องว่าดูแลรักษาใส่ปุ๋ยยังไงปัญหามีอะไรบ้างการแก้ไขการบำรุงรักษาดูแลเขาทำยังไงบ้างเราก็จะจนได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะฮะแล้วก็จนถึงมือลูกค้าเลยแหละสำหรับ EP นี้นะ EP 2 นะใครที่ดู EP 1 แล้วก็มาต่อ EP นี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ ลงแล้วเนาะหลังจากที่เราเตรียมแป้งเตรียมทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างที่ EP 1 นั้นเพื่อนนะไปย้อนดูได้นะเตรียมแบบนั้นแล้วล่ะเราก็ลงแบบนี้เนาะพีท
ครับผม
ก็วันนี้น่าจะลงได้ประมาณสัก2กระบะได้ไหม วันนี้ลงได้ไหมสักถึง100ต้นไหมน้องพีท
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงแต่เกือบไหม
เกือบเกือบ
แต่มันก็ยังมีแบบอีรุ่นเล็กๆที่กำลังจะงอกนี้เราก็อนุบาลให้เขาแล้วเราค่อยลงทีหลังนะ
อนุบาลไม่ ใช่ครับ
ลงเป็นรุ่นๆนะเพื่อนๆ <laughs> มันฝนนั่นแหละก็อย่างที่อุปสรรคของเขาก็คือฝนนั่นแหละครับก่อนหน้านี้ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ เกือบ2อาทิตย์นะเพื่อนๆต้นพืชเขาก็ไม่รู้จะเอาแสงที่ไหนในการปรุงอาหารเนาะ มันก็เลยแบบ ได้อย่างที่เห็นแต่ก็ถือว่าดีนะพีทเนาะ
ดีครับ
ถือว่าดีเราก็ได้นะฮะนี่เดี๋ยวน้องพีทก็จะลงไปนู่นยาวไปถึงโน่นเลยแต่ใต้ดินตรงนี้ใต้ฟางตัวนี้น้องพีทเอาผักชีมาหว่านไว้แล้วใช่ไหม
มีแล้วครับฝั่งนู้น
ก็มีผักชีด้วยนะเพื่อนๆผักชีเอาไว้หว่านเอาไว้กินน่ะ <laughs> เอาไว้กินขายด้วยแหละ <laughs> ก็คือเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็คือยังไงล่ะก็ระบบรากต่างกัน อันนี้ก็เถาเครือเขาก็จะขึ้นตามค้างนี่แหละเนี่ยเป็นค้างถั่วฝักยาว พวกเรามารีโนเวทใหม่นะ <laughs> เอามาเป็นถั่วลันเตารอบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ผักชีเนาะพีทเนาะ
ครับ
ผักชีก็ช่วยไล่แมลงด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแมลงไม่ชอบนะเพื่อนๆนะก็ คือเราก็ไม่ใช้เคมีในการไล่แมลงอยู่แล้วล่ะเราก็เลยว่า เอาผักชีใส่ก็แล้วกันเพราะแปลงนี้เหมาะมากเพราะว่าเดี๋ยวถั่วลันเตาขึ้นข้างบนด้านล่างเป็นผักชีนะยังไงติดตามไปเรื่อยๆนะครับ EP นี้นะเดี๋ยวผมพอเขาเริ่มติด ต้นติดรากดีๆแล้วล่ะเริ่มเห็นละแล้วเดี๋ยวเราจะใส่อะไรให้เขาก่อนแล้วก็ฉีดพ่นอะไรให้เขาบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวน้องพีทก็จะปลูกไปตรงโน้นแหละเดี๋ยวผมก็ไปช่วยปลูกเหมือนกันแหละเดี๋ยวเสร็จจากการทำคลิปตรงนี้นะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับอีกสักประมาณพอตั้งต้นได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้เขาหน่อยเนาะให้รากเขาสมานกับดินนะครับเขาจะได้ไม่เฉานะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆผมว่าต้นน่ารักดีอ่ะนี่ น้องพีทก็เอาน้ำ อย่างนี้เลยนะครับ ดูหน่อย ดูนะเพื่อนนะ น่ารักดี <laughs> นะครับนี่ก็รดน้ำไปเดี๋ยวเราดูแลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะได้เก็บ นะครับว่าดูแลยังไงบ้างใส่ปุ๋ยอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรรบกวนเขาบ้างนะครับเดี๋ยว ก็จะดูกันไปยาวๆเลยนะครับใน คลิปนี้ ถั่วลันเตานะครับอัปเดตกันหน่อยเนาะไก่ก็มีฝักแล้วล่ะ
มีแล้วครับ
<laughs> มีฝักแล้วเพราะว่า คือยังไงผมคือเขาแอบมีอ่ะอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆนี่
ใช่
ก็ วิธีการดูแลก็คล้ายๆกับผักชนิดอื่นแหละครับก็คือใส่ปุ๋ยทางดินเนาะพีทเนาะ
ครับ
ใส่ลงไปข้างล่างอย่างนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็พีทฉีดพ่นทุก3วันเนาะ
ครับผม
พร้อมกับตัว ไล่แมลงป้าพีท
ใช่ครับ
เนาะก็ใช้สูตรไล่แมลงก็มีอะไรก็ใส่ได้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ส่วนปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใช้เป็นฮอร์โมนจานด่วนเนาะซึ่งฮอร์โมนจานด่วนเนี่ยก็คือฮอร์โมนไข่
ครับผม ดอกสวยมาก
บวกกับฮอร์โมนนมสดนะครับเอาผสมกันเราก็เรียกว่าฮอร์โมนจานด่วนเนาะ
นม
แล้วก็น้องพีทเห็นบอกว่าถ้าเป็นลักษณะเครืออย่างเงี้ยเราช่วยเขาหน่อยเนาะเราใช้เชือกกล้วยเนาะเชือกกล้วยแบบ
ใช่ครับ ใช่
รัดอันนี้ผมก็ต้องมาทำให้เขาละนี่อ่ะเพื่อนๆดูต้นนี้ก่อนนะขอโทษนะครับนี่ เนี่ยผมก็จะใช้เชือกกล้วยแบบ ฟางกล้วยแห้งๆครับพันเขานะอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะต้องรัดต่อละน้องพีทพอจะสาธิตให้เพื่อนๆดูได้ไหมเอาอะไรก็ได้ที่เป็นเครือหญ้าแถวเนี้ยเราหาต้นกล้วยไม่ทันเพื่อนๆขอโทษนะแป๊บนึง นี่เพื่อนๆก็นี่น้องพีทใช้เชือกกล้วยอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเอาเชือกกล้วยมาดูก่อนนี่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะจะเอาชุบน้ำเขาหน่อยเนาะแต่นี้พีทเพิ่งเด็ดมาสดๆเลยเขาก็จะไม่ขาดเนาะก็ช่วยเขาพันอย่างเงี้ยนะนี่เพื่อนๆ ช่วยเขาเท้าเครือนั่นแหละเพื่อนๆพอพันอย่างนี้ปุ๊บพอเขามือเขาเริ่มจับที่ค้างได้แล้วเนาะเชือกกล้วยเนี้ยก็จะ ขาดเนาะพีทเนาะย่อยสลายไปเขาก็ใช้มือเกาะขึ้นไปแบบนี้
ครับผม นี่
ส่วนต้นโน้นผมโยงไงอันนั้นน่ะโยงไปด้านโน้นเพื่อน
เครือเกาะเรียบร้อยแล้ว
โอ้ก็สมบูรณ์นะเพื่อนๆนะสวยอยู่
สมบูรณ์ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าออกผลแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูผลกันใกล้ๆฝั่งกันโน้น
นี่
ไปดูผลน้องพีชจับผลเลยจับผลเลยนี่เพื่อนๆ
นี่ครับ
กรอบมากแล้วก็ออเดอร์เยอะมากบางใบหรือเปล่า
นี่ด้วย
<laughs> นี่ก็ได้เพื่อนๆนี่
นี่ครับ นี่ก็มีครับ
โอ้เหมือนจะแก่เลยไหมพีชแก่ไหมเนี่ย
ก็
พี่
ถึงจะแก่แล้วก็กินได้
<laughs> วันนั้นพี่แอบกิน
ดอกสวยมาก ดอกสีม่วง
หวานมากอ่ะ นี่เพื่อนๆมีดอกสีม่วงแล้วก็มีแบบดอกสีขาวด้วยนะ ถ้าดอกสีม่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับผม
F1 ไหมพีท
F1
F1 ก็คือเขาอาจจะ ถูกตัดต่อพันธุกรรมมาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็น
OP
OP ก็สามารถเอาเมล็ดแล้วก็ปลูกต่อได้นะครับ อย่างนั้นนะเราก็สังเกตข้างซองนะฮะ OP นี้ส่วนใหญ่ดอกจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ถ้าดอกสีม่วง
ครับผม
อุ้ยต้นนี้สมบูรณ์อะพีทมีสมบูรณ์เยอะแยะเลยเพื่อนๆ
นี่
ทางโน้นด้วยนะ
เสาอีกเสานู้นอะ
นี่
ตรงกลางอะครับ
นะครับ โอ้สวย วันนี้มาดูแล้วสวยเพื่อนๆ
ไปอีกเสานึงอีกเสานึงตรงกลาง
40 วันเลย แล้วก็เริ่มออกแล้วเนี่ย ลูกค้าก็เริ่มมาจอง <laughs> คือมันเป็นค้างถั่วเก่านะเพื่อนๆอย่าสงสัยนะ อย่างเบื้องต้นที่บอกกันแหละ ก็คือ มันก็ต้องประมาณนี้นะครับ ปกติแล้วถั่วฝักยาวเขาให้ทำแบบ เรียงกันเนาะ แต่นี้เราไม่เรียง ตอนนี้มีลูกไหมพีท สมบูรณ์มากเลย เหมือนจะมีแต่ยังไม่มีไหม
มีแล้วนี่
ไหน
เป็นสีเป็นหวาน
อุ้ยเพื่อนๆดูดิ ใกล้จะได้กินแล้วอุ้ย <laughs> ดีงามเนาะ
นี่งาม
<laughs> ดีงามอ่ะเพื่อนๆดู นี่นะครับ ก็นี่ทั้งหมดนี้เลย เวลาเก็บทีก็
นี่ออกเยอะด้วย
ได้เยอะอยู่ ยังไงเดี๋ยววันไหนที่พอเก็บได้เนาะ เราเก็บโชว์
นี่ครับ
แล้วก็เป็นบทสรุปของ EP 2 โอ้ ดูสิ นี่รออีกนานไหมเนี่ยพีท ที่จริงมันก็กินได้แล้วนะ
ยังครับยังไม่ได้อีก
วันนี้จะทำสเต็กซะหน่อยไม่เอาไปลองไปหน่อย
นี่มีพอกินอยู่ฝั่งนี้ฝั่งกันนี้
ไหน เก็บเลยดีไหม จะได้
ลองดีกว่า
เก็บเลยดีกว่าเพราะว่า
มันยังไม่พอกินดีอ่ะแต่ก็อยากลอง
ลองดู เพราะว่าพี่จะได้ทำคลิปจบไปเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ
นี่
ต้นนี้นะเพื่อนนะ นี่ อุ้ยแต่พี่ว่ามันกินได้
ยังไม่ได้ครับเม็ดมันยังไม่เต็มดี
อ๋อ พีทยังไม่ให้กินแต่เราจะกินพอดีวันนี้ผมจะทำสเต็ก
อ่ะ
พอดีซื้อเนื้อสันมาผมจะเอา
อืม
ถั่วลันเตาอ่ะไป ก็จะมีกะหล่ำปี แล้วก็ถั่วลันเตานี่แหละพีท แล้วเอาไปผัดกับน้ำเกรวี่อ่ะ นะ
ใช่
แล้วก็ทาน แล้วก็อุ้ยเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเนื้อ เดี๋ยวสเต็กออกมายังไงพร้อมกับถั่วลันเตาเดี๋ยวผมจะ <laughs> ทำคลิปให้ดูด้วยแหละ
<laughs>
<laughs> ยังไงนะครับ วันนี้นะของเข้น้อยฟาร์มชาแนลเนาะถั่วลันเตา The Series เนาะเป็น EP 2นะพีทเนาะถือโอกาสจบเลยไหม
โอกาสจบเลย
<laughs> ถือโอกาสจบ อาจจะยังไม่ได้เก็บส่งลูกค้าเพราะว่
เอาไปแค่นี้พอ
ายังเล็กน้อย อุ้ยได้กินคนละกี่ฝัก
สองฝักครึ่ง
สองฝักก็สองฝัก
<laughs>
เพื่อนๆคนไหนที่ลูกค้าคนไหนที่สั่งจองให้อภัยเรานะเราขอชิมก่อนเนาะเดี๋ยวของไม่ผ่านมาตรฐาน <laughs> เป็นข้ออ้างที่จะกินของตัวเอง <laughs> ยังไงไม่ว่าจะเป็นครูบอยหรือว่าพี่อ้อยเนาะที่เป็นแบบลูกค้าประจำที่แบบว่าออเดอร์แบบไม่ยั้งเลยก็บอกราคาไม่เกี่ยง
กำลังออกครับนี่ครับ นี่
<laughs> อย่างเงี้ยขอให้เป็นถั่วลันเตาของเข้น้อยฟาร์มยังไงนะครับวันนี้เนาะสองหนุ่มอินซีนะครับในตุ้มขนมพีชเนาะพีชเนาะเดี๋ยวลาเพื่อนๆตรงนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
คอมเมนต์พวกเรามาได้เนาะมีคำถามได้ติชมเราได้
ครับผม
ไม่กดกันไม่กดกัน
ไม่กดครับ
<laughs> ไม่กดกันอะไรที่เป็นสาระสำคัญทำตามได้ renovate นะครับการ renovate นี่ค้างถั่วด้านหลังโน้นก็จะ renovate แต่ยังเนาะพีทเนาะแต่ยังเพราะว่าเวลายังไม่พอตอนนี้ไปลงกับ
แต่ยัง
เวลากับสลัด <laughs> ทำสลัดเร่งสลัด
ครับผม
คือเพาะสลัดแล้วเอาลงไม่ทันพูดง่ายๆเพื่อนๆแต่นี้นะครับ renovate ค้างถั่วฝักยาวให้กลายเป็นถั่วลันเตาเอ๊ะแต่ช่องระหว่างแปลงของถั่วลันเตาน้องพีทปลูกผักกาดขาวลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
มีโชว์ไหมอ่ะมีโชว์ไหม คือเนี่ยน้องพีทก็สับ
เนี่ยครับนี่
ผักกาดขาวลงไป เพราะว่าเราจะได้แบบเป็นการปลูกพืชเชิงซ้อนนะครับ
นี่
โอ้นี่ไงเพื่อนๆอุ้ยกำลังโตเหมือนกัน นี่เราให้น้ำถั่วฝักยาวให้ปุ๋ยถั่วฝักยาว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไอเนี้ยต้องซ่อมครับซ่อมเยอะเลย
ต้นนั้นต้องซ่อม แมลงกัด <laughs> นี่นะครับเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปแต่เป็นผักกาดขาวพันเบาเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้นะครับของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้แนวคิด
ครับผม
ได้อะไรมั่งแหละแต่ที่รู้ถ้าท่านทำอย่างเงี้ยท่านได้ถั่วลันเตาดีๆไว้กิน
ใช่ครับ
รสชาติต่างนะพีท
ต่างครับ
เขาจะมีความกรอบอยากหักโจตรงเนี้ย
หวานด้วย
<laughs> แต่ก็หวานด้วยแต่ก็เสียดายอ่ะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวเราทำเป็นสเต็กแล้วก็ถ่ายรูปสเต็กในจาน
เสียดาย ครับผม
ให้เพื่อนๆดูนะครับเอาไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับวันนี้เราสองคนกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ